วันนี้ก็พวกพี่ก็จะมาแบบไปวิ่งทริปกันสักหนึ่งทริปนะครับ แบบไปใกล้ๆนะครับผม ซึ่งแบบตอนที่พี่กลับมาเนี่ยคือแบบพี่อยากไปคลองลานมากแต่คือคลองลานน้ำท่วมนะครับ ไปไม่ได้ เอาบักเขี้ยวกุดออกมาลั่นสักหน่อย เดี๋ยวเล้าพวกข้างหลังกัน โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่มีหัวใจและรถสองล้อกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ BOMZEED วันนี้ก็พวกพี่ก็จะมาแบบไปวิ่งทริปกันสักหนึ่งทริปนะครับ แบบไปใกล้ๆนะครับผม ซึ่งแบบตอนที่พี่กลับมาเนี่ยคือแบบพี่อยากไปคลองลานมากแต่คือคลองลานน้ำท่วมนะครับ ไปไม่ได้ วันนี้ก็เลยจะหาที่ไปกันนะครับ ก็จะมีน้องโอนะครับน้องโอนี่ขี่น้ำอยู่หน้าแล้วก็จะมีสอนลาบนะครับเป็น125 LED คันสีเขียวขี่อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ไปรอเพื่อนพี่อยู่สี่แยกก่อนเนาะโอเค โอเคนะครับผมน้องๆครับ ตอนนี้เราก็ถึงทางถนนใหญ่ที่จะวิ่งไปทาง บ้านกลางนานะครับผมที่แรกกะว่าจะไป ไร่ยิ้มละไมนะครับ แต่คือเปลี่ยนใจนะครับ ไปบ้านกลางนานะครับผม เดี๋ยวคือพี่ก็ต้องไปแวะรับเพื่อนพี่ที่แถวแม่วงอีกนะครับผมแล้วก็ค่อยเลยไปบ้านกลางนา บ้านกลางนาเนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่าพี่นี่ไม่เคยมาเลยนะครับผมนี่เป็นครั้งแรกที่พี่จะไปนะครับผมก็เลยชวนเพื่อนๆน้องๆไปกันนะครับ เอาบักเขี้ยวกุดออกมาลั่นสักหน่อย เดี๋ยวเล้าพวกข้างหลังกัน <laughs> มาแล้วมาแล้วข้างหลังมาแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วบอกว่าพวกกัน ทิ้งกันเนี่ยนะไอ้ ไปแล้ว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 ไม่รอใครเลยครับ ไปแล้ว คันหลังยังตามไม่อยู่เลยคันหลังนี่ บิดเร็วไม่ได้นะครับรถเดิมรถเดิม <laughs> โอ้คันข้างหน้านี่ก็แบบวิ่งไม่รอใครเลยอ่ะ X-Max พี่มาสองคนนะน้อง แต่คนเดียวไม่ได้อะครับ ถ้าเกิดไม่มีคนหลังนี่บิด180อ่ะ <laughs> ว่าไงครับวัยรุ่น100 โล <laughs> ดูสิดูดิวัยรุ่นล้อเขียวครับ รู้จักวัยรุ่นอินโดหรือเปล่าวัยรุ่น <laughs> ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่แบบได้มาขี่รถกันอย่างนี้เพราะปกติไม่เคยได้ไปไหนกันเลยนะครับโควิด นี่ก็ จะเป็นครั้งแรกครับแล้วก็เป็นครั้งเดียวที่คุณจะได้มานะครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานแล้วนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่มาเจอพี่ก็ ทักทายกันได้นะครับผมพี่ไม่กัดนะครับพี่ฉีดยาแล้วแหมไม่ใช่นะครับ ไปแล้วไปแล้วทุกคนหนีผมไปอีกแล้วครับน้องๆ แม็กเราน้อยหน้าเหรอ บักกี้กุดบอกว่าอยากเสิร์ฟไปอยากโดนเสิร์ฟอะไรเงี้ยบักกี้กุดบอกนะ โอ้น้ำมันก็จะหมดนะครับดูดิขึ้น L full เลยขึ้นกิโลละขึ้น9กิโลละ จะไปเอาอะไรมากนะครับผมก็ X-Max ของพี่มันเดิมๆอะครับจะไปสู้เวฟทำเครื่องได้ไงอ่ะเวฟทำเครื่องเขาแรงอ่ะ บางคนก็อาจจะมองว่าX-Max เดิมๆทำไมสู้เวฟทำลูกไม่ได้โอ้โหลูกใหญ่กว่าก็จริงครับแต่มัน step มันคนละ step กันนะครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกันแล้วไปกันแล้วไปกันอีกแล้วไปกันอีกแล้ว X-Max เราจะรอช้าอยู่ใหญ่ โอ้โหทางไม่ค่อยดีเลยว่ะน้องๆแบบทางก็แบบแย่มาก โอ้โหดูหลุมหลุม เฮ้ยมันไม่ใช่หลุมนะมันเป็นแบบเหมือนทางขึ้นๆนะครับผม บิดลึกๆนี่เหมือนคลัตช์ลื่นเลยวะ เอ้าเดี๋ยวใหม่ <laughs> ขึ้นเลย นี่ก็พี่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าใกล้ถึงบ้านกลางนาแล้วยังเพราะว่าพี่ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวก็งั้นเดี๋ยวเราไปรอตอนถึง แถวๆใกล้ๆถึงบ้านกลางนาเดี๋ยวพี่จะถ่ายตอนทางเข้ามาให้ดูอีกทีนะครับน้องๆไปเจอกันนะครับผม
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ขี่มาถึง หน้าบริเวณเทคนิค วิทยาลัยเทคนิคแม่วงนะครับผม นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่พี่ขี่มาเรียนตอนม.ปลายเมื่อก่อนนะครับคือแบบช่วงม.ปลายนี่พี่จะขี่มาทุกวันนะครับผม พี่ต้องบอกเลยว่าเส้นทางนี้เนี่ยแบบวัยรุ่นแม่งชอบแบบแข่งกันนะครับผมแบบรถมันแรงอะไรเงี้ย เนี่ยพี่บอกเนี่ยตั้งแต่ทางข้างหน้ามันลงมอมันเนี่ย โอ้โหพี่บอกเลยว่าทางไม่ยังแจ่มแบบ100 เมตร1,000 เมตรอะไรเงี้ยโอ้โหจัดกันยาวๆเลยบอกเลยสนุก นู่นนะครับก็โรงเรียนพี่ก็จะอยู่ประมาณตรงนู่นอ่ะสุดตาจะมองเห็นนะครับผมก็นู่นเลยไกลๆเลยโรงเรียนพี่อยู่ตรงนู้นนะครับผม เดี๋ยวขี่สักพักเดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวน้องๆก็จะได้เห็นนะครับว่าโรงเรียนพี่เป็นโรงเรียนแบบไหนนะครับผม พี่ก็ต้องบอกเลยว่าโรงเรียนพี่เนี่ยเป็นโรงเรียนม.ปลายนะครับผม มีตั้งแต่ม.1 ม.1 ถึงม.6 นะครับผม แต่ทุกวันนี้ก็ไม่น่าจะมีใครมาเรียนแล้วแหละเพราะว่าเรียนออนไลน์นะครับผมเรียนอยู่บ้านอย่างเดียว สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของพี่แบบมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิด น้องๆอยากรู้ว่าพี่เนี่ยทำคลิปแนวไหนก็ไปเลื่อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมพี่ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับแนวรถแนวตลกๆอะไรประมาณนี้นะครับผมบางทีก็อาจจะไร้สาระบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดน้องๆคนไหนไม่ชอบ บรรยากาศสวยมากเลย ในกล้องกับในตาเนี่ยไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ บักขี้กุดบอกอยากลั่นอยากลั่นอะไรเงี้ยแต่อย่างว่านะครับมา2คนลั่นไม่ได้นะครับผมจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะลำบากเอา เดี๋ยวตัดภาพไปตอนถึงหน้าโรงเรียนพี่เลยดีกว่านะโอเคนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบริเวณใกล้ๆโรงเรียนที่พี่เคยเรียนแล้วนะครับผม นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆสามแยกนะมันจะเป็นตรงแล้วก็มีตัดเลี้ยว ขี่ไปทางศาลเจ้าได้นะครับผม โอ้ยแน่นหัวหมวก ต้องบอกกันเลยว่าวันนี้มากัน3คัน5คนนะครับแล้วก็จะมีอีก1คันซึ่งไปรออยู่บ้านกลางนาแล้วนะครับก็เป็นเพื่อนของแฟนพี่เองนะครับผมก็ไปรออยู่ที่นั่นแล้ว นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบป้อมตำรวจคอยแบบดักจับวัยรุ่นแข่งรถกันนะครับผมแต่ส่วนมาก หน้าโรงเรียนก็ไม่ค่อยมีใครแข่งกันแล้วครับส่วนมากจะมีแบบอัดเล่นท่อดังๆกันซะมากกว่าก็โดนจับ นี่โรงเรียนไม่ได้มานานมากแล้วครับคิดถึง ทุกวันนี้ก็เหมือนจะไม่มีเด็กหรอกครับเรียนออนไลน์อย่างเดียว อุ้ยตำรวจพ่อว่ะ แวะเซเว่นสักแป๊บนะครับวัยรุ่น ปุ๊บ โอเคนะครับผมว่าก็มี การเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับนึกว่าจะมารอเพื่อนที่ไหนแล้วเพื่อนน่าจะไปรออยู่นู่นแล้ว เล่นกันหน้าโรงพยาบาลเลยว่ะ แล้วล้มก็เข้าโรงพยาบาลทีเดียวเลย <laughs> แต่ละคันนี่มานี่แบบมีแต่คันนกหูนกหูนะ เนี่ยมาแต่ละคันก็แบบอยากเจอรถแรงๆอะไรเงี้ยแบบใส่กันสักหนึ่งรันไหมล่ะ ห้าวตลอด โอ้ทางนี่ถ้ามีงบก็ทำใหม่หน่อยนะครับผมโอ้โหทางสัญจรเนี่ยกูคิดว่าทางไอ้บรรทุกน้ำ โอ้โหดูดีไปรุ่นทางข้างหน้านี่แบบมันน่าซะเหลือเกิน เนี่ยแบบมาวิ่งวัด GPS นี่น่าจะแบบ โอ้โหแบบ น่าจะแบบเต็มอิ่มเลยถ้ามีทางอย่างเงี้ยแบบให้วิ่งยาวๆแถวบ้านพี่นะพี่บอกเลยแต่อันนี้มันก็ห่างจากตัวบ้านไกลพอสมควรนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วพี่ว่ารอไปถ่ายหน้าบ้านกลางนาเดี๋ยวก็คือเมื่อกี้ที่แวะก็ไม่ได้อะไรพี่นึกว่ามันจะซื้อของที่ไหนได้คิดว่าไปรอเพื่อนนะครับที่ไหนได้เพื่อนก็ดันไปรอที่บ้านกลางนาแล้วโอเคครับจะเจอกันหน้าบ้านกลางนาครับผม
2,000 years later.
โอเคนะครับก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนจะถึงแบบใกล้ๆถึงบ้านกลางนาแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้เห็นป้ายนะครับผม น่าจะเลี้ยวตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวให้ต้องให้น้องพาไปนะครับพอดีพี่ไม่เคยมา เดี๋ยวตรงนี้เลยละกัน คือแบบทางเข้านี่แบบมันแบบไม่น่าเป็นที่เที่ยวเลยนะครับเพราะว่าแบบ มันยังไงอะแต่ว่าส่วนมากที่เที่ยวอยู่บ้านนอกถือว่าเป็นที่ที่แบบธรรมชาติมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่เราก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าคนจะเยอะไหมที่นั่น แต่จริงๆพี่ก็ไม่ชอบคนเยอะหรอกนะเวลาพี่ถ่ายคลิปพี่อาย ไกลถึงหรือยังวะ หรืออีกลึกวะเนี่ย โอเคนะครับน้องๆพี่ก็รู้สึกว่านี่ไงถึงแล้วนะครับผมอุ้ย สวยพอได้อยู่ป่ะแต่รู้สึกเหมือนจะมีคนมาเยอะนะครับ เอา ทางดีๆคือพวกเขาอะ โอ้ยทางดีๆก็ไม่เข้ากัน
เบียร์บอกว่ารอตรงกลาง
ฮะ
เบียร์มันบอกว่ามารอตรงกลาง
คนไม่ค่อยเยอะเลยว่ะ
จะลอยนะแม่ไอ้เหี้ยลงนั้นล่ะ